พวกเฮานั่นน่ะ เสาะแสวงหาหม่องทำบุญทำทานมามากแล้ว แต่ว่าหลายๆคนน่ะบ่เข้าใจทานแล้ว ทานเพื่อหยังบ่ฮู้จัก มีแต่ทานน่ะเพื่อแลกของ ไปทานหม่องใดก็ซ่าง เงิน 10 บาท 20 บาท 100 หนึ่ง แลกเอาสวรรค์วิมานเนาะ แลกเอาอันยศถาบรรดาศักดิ์ให้ลูกให้หลาน แลกเอาความอายุยืน อิหยังก็สาธุเด้อ ก็ว่าเด้ ผู้ข้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 มั่ง นี่เห็นบ่ล่ะ แลกความร่ำรวย แล้วก็แลกให้เจ้าของอายุยืนอีกเด้ แม่นบ่ แล้วก็บ่แม่นแค่แลกแค่นั้นเดียวนี่ แลกให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้เป็นเจ้าเป็นนายอีก มันเป็นอยู่แล้ว รู้จักบ่ว่ามันเป็นอยู่แล้ว พวกเจ้าก็ละเป็นขี้ข้ามัน มันสิไปกินเหล้าเมายามาปานใด ไปทำลายหยังมาปานใดก็ซ่าง กูรับเอาเบิด ถูกต้องแล้วเด้ พวกเจ้าไปขอถูกแล้ว <coughs> ติดยาบ้ามาปานใดก็ซ่าง ไปประกันเอา ไปเสียเงินเอา ไปย่องเอา ก็พวกเจ้าล่ะเป็นขี้ข้า แต่ว่ามันล่ะเป็นนาย แล้วแลก ทำบุญแลกของ ทำทานเพิ่มทุกข์ พวกเจ้านั่นน่ะ ก็ให้พากันฟังให้มันเข้าใจแล้ว ระลึกตามมันแม่นหรือบ่แม่นล่ะ พวกเฒ่าๆ ล่ะหังคักเนาะ ผู้ใดหัวก็ผู้นั้นล่ะแม่น ที่จริงหัวเบิดทุกคน <laughs> สาธุเด้อ ผู้ข้าอายุยืน เขาว่าเด้ 90 กว่าปีแล้ว มันพอตายไปแฮงแล้ว จะไปขอไปยืนส่ำใดอีกเนาะ ขอให้ลูกให้หลานได้เป็นเจ้าเป็นนาย ขอให้ความร่ำรวย ขนาดตายแล้วมันยังขอเผื่อไปอีกเด้ เกิดชาติใดชาติใดก็ว่าไปอีก ผู้ข้าอย่าให้คำว่าทุกข์ยาก อย่าให้พบใจพ้อเด้อ ก็ว่าเด้ ยังไปเกิดอีกอยู่เด้ <laughs> ว่าธรรมดาเด้ นั่นแหละจึงบอกว่าทำบุญแลกของ ทำทานเพิ่มทุกข์ มันเลยบ่ถึงจักเทื่อ จุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธเจ้าเฮาที่เพิ่นสั่งสมสั่งสอนมาเรื่อยๆ นี่ คือให้พวกเฮานั้นดับทุกข์โดยการหยุดคำปรารถนาเด้ บ่แม่นว่าให้ไปปรารถนาให้ได้นั่นได้นี่ เป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็ให้อายุยืนอีก อายุยืนหรือบ่ยืนนั่นน่ะ มันก็เป็นธรรมชาติของมัน ผู้ใดบ่ได้เบียดเบียนสัตว์ บ่ได้ทำลายสัตว์มาหลาย บ่ได้รังแกคนมาหลาย มันก็เป็นของมันเองโดยธรรมชาติของมันเองว่า อายุก็ยืนเอง แกก็ยืนส่ำนั่นแหละ สิยืนส่ำใดเดี๋ยวนี้ ยืนส่ำ 100 นั่นแหละ อย่างสูง <laughs> ซุมื้อนี้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เกิดขึ้นจากการเบียดเบียนสัตว์นั่นแหละ ความหาเงินหาทรัพย์บ่ได้ก็เกิดจากการไปลักไปโกงเขานั่นแหละ บัดนี้ฟังเอาดีๆ ว่า ทั้งเบิดที่เฮาเฮ็ดมาล้วนแล้วแต่เป็นอกุศล อกุศลแปลว่าความกังวล ความเร่าร้อน ความอยากได้ ความปรารถนา บาปก็คือกันนั่นแหละ บาปกับอกุศลคืออันเดียวกัน เร่าร้อนกังวล <coughs> พวกเฮาก็ชีวิตชาวไร่ชาวนา พวกเฮาเกิดมากับความลำบากอยู่แล้ว พวกเจ้าลองระลึกถึงเบิ่งโลด แต่เฮาเกิดมาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำพ่อนำแม่ ฝนตกฟ้าฮ้องก็ได้อดได้ทน ทั้งย้าน ทั้งไปทั้งย้านเด้ ฟ้าฮ้องฟ้าผ่าเปรี้ยงป้าง ลมใหญ่ลมแดง อิหยังมาก็ย้าน นั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้คิดถึงความทุกข์ในขณะที่เฮาย้าน ย้านหยัง ย้านเจ็บ ย้านปวด ย้านป่วย ย้านตาย แล้วก็ย้านหยังไปอีก ย้านผู้นั้นผู้นี้บ่ทันได้อาศัยตัวเองได้ ย้านลูก ย้านเต้าเหล่าหลานหมู่นั่นแหละ บ่ทันได้เป็นครอบเป็นครัวนี่ มีแต่ย้านกับย้าน มีแต่ห่วงกับห่วง มีแต่บาปกับบาปเด้ นั่นแหละ พวกเฮาคนบ้านนอกบ้านนา ก็มีการฆ่าปูฆ่าปลาเป็นอาหารเป็นธรรมดา ฆ่าไก่ฆ่าเป็ดเป็นธรรมดา บางทีก็ลักมากินเลี้ยงกันเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอกุศลที่ผ่านมาเบิดแล้ว ถ้าเรียกว่าหลายๆ คนก็กังวลเรื่องว่าศีลบ่บริสุทธิ์ เฮ็ดบ่ทันได้ดอก ตัดบ่ทันได้ได้ จั่งซี้มันตัดบ่ได้ดอก ถ้ามันตัดได้แล้วบ่ต้องมาวัด บ่ต้องปฏิบัติหยัง จึงบอกว่าหลายๆ คนเนี่ยกังวลเรื่องอกุศลกรรมเก่าที่เฮาเคยเฮ็ดมาแล้ว เคยฆ่าปูฆ่าปลา เคยขั่วแมงจีนูนมาหลาย ซ่อนฮวกมาหลาย หลายๆ อย่างที่เฮาเฮ็ดมา บัดนี้ข้อยสิบอกวิธีลัดพวกเจ้าเด้อ บ่ต้องไปกังวล บ่ต้องไปคิดถึงมัน บาปอกุศลกรรมเก่าสิให้ผลบ่ได้ ถ้าเมื่อใดนี่ เฮาระลึกนึกถึงลมหายใจเข้ากับลมหายใจออก แค่นี้ศีลสิบริสุทธิ์ขึ้นมาทันทีเลย ในขณะใดเมื่อใดที่เฮาเป็นผู้มีสติ มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก แล้วก็จับจุดอุณาโลม หรือว่าเอาอาการปีติมาไว้ระหว่างกลางหน้าผาก ในขณะนั้นคำว่าศีลก็บริบูรณ์ในหั้น สมาธิจิตตั้งมั่นก็อยู่ในหั้น บาปอกุศลกรรมเก่าให้ผลบ่ได้ ก็สิบอกวิธีลัดพวกเจ้าเอาเลย เฮาไปได้ยินได้ฟังมามากแหละ แต่ส่วนมากได้ยินได้ฟังมากอะบ่ได้เข้าใจว่าการที่สิละอกุศลกรรมเก่า หรือว่าละแม้กระทั่งกุศลพุ้นละ ในความปรารถนานั้น เฮ็ดจั่งใดมันสิถึงพระนิพพาน พระนิพพานเป็นของดับ เป็นของเย็น เป็นของที่บ่มีความรู้สึกรักใครเกลียดใคร บ่มี เฮ็ดจั่งใดเฮาสิถึงพระนิพพานได้ ก็คือลมหายใจนั่นแหละสิถึงพระนิพพานได้ พวกเจ้าลัดสั้นเอาโลดเด้อ ส่วนมากอยากได้หยังอธิษฐานเอาเด้อ ถ้าไปฟังมา ไปฟังอีหยังละ พระเวทเท่านั้นกัณฑ์เท่านี้กัณฑ์ คาถาพันแบบนั้นแบบนี้ พวกเจ้าสิได้ไปเกิดยุคพระศรีมั่ง พวกเจ้าสิได้ไปเป็นนั่นไปเป็นนี่ มีแต่แนวปรารถนา มีแต่แนวไปทุกข์ เวลาทานมากะ ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอารย์ในอนาคตกาลโน้นเทอญ ก็พากันว่าไป มันมีแต่อนาคตกับอนาคต มันคือบ่อยู่ในปัจจุบัน แต่ที่เฮาได้ยินได้ฟังมา มันยากที่สิหาผู้รู้ ผู้เพิ่นแสดงตรงจริง บางทีก็ตรงจริงอยู่ แต่ว่าเฮาฟังบ่เข้าใจก็มี เพราะความเคยชิน ชินในการไปฟังหม่องหั้นหม่องนี้ ไปหม่องใดก็พาตั้งแต่รดน้ำมนต์ ผูกแขน สะเดาะแคะ สะเดาะเคราะห์ ไปทั่วทีปทั่วแดน แล้วพากันบอกตั้งแต่การอธิษฐานขอนั่น ปรารถนาเอานี่ มีแต่ความเกิดเด้นั่นน่ะ ปรารถนาทั้งหลายแหล่น่ะ เฮาต้องหยุดความปรารถนา <coughs> พวกเจ้าสิทำผิดทำบาปมามากเพียงใดก็ซ่าง วิธีลัดข้อยก็บอกพวกเจ้าอยู่ บ่ต้องไปห่วง บ่ต้องไปกังวลในเรื่องที่ทำบาปมาเก่าก่อน เคยลักหยังไผไว้ ถ้าคิดถึงยามใดมันก็กังวลยามนั้นแหละ ถ้าเอาศีลเอาธรรมมาเปรียบมาเทียบแล้ว เคยฆ่าไผมมาก็ซ่างบัดนี้ <coughs> พวกเจ้าสิฆ่าสัตว์มามากปานใดก็ซ่าง ลักของคนมาหลายปานใดก็ซ่าง ทำผิดอันใดมาหลายก็ซ่าง บ่ว่าสิเป็นทำแท้งก็ซ่าง มันก็เป็นแค่การปาณาติบาตธรรมดานี่แหละ อย่าไปคิดถึงมัน วิธีละอกุศล วิธีลัดมันมีอยู่แล้ว ให้พวกเจ้ามั่นใจนะ ในวิธีที่บอกให้อยู่เดี๋ยวนี้แหละ คือว่าให้เป็นผู้มีสติ สติแปลว่านึกถึง ให้พวกเจ้าคิดฮอดลมหายใจของพวกเจ้าเอง แนบเนียนกันกับความรู้สึกในฮูดังเจ้าของนี่ แนบเนียนลมเข้าลมออกอยู่ในฮูดัง บ่ต้องไปตามลมลงในท้อง บ่ต้องไปตามออก บ่ต้องไปตามเข้ามัน เอาแค่ในโพรงฮูดังนี่ โพรงดังเฮาเองนี่ หายใจเข้าหายใจออกแล้วเอาอาการปีติที่มันเป็นนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างกลางหน้าผากน่ะ มาเป็นตัวยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌาน เป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน ในขณะนั้นสมถะก็เต็มที่ วิปัสสนาก็ของคู่กัน สมถะกับวิปัสสนาก็เป็นเดียวกัน สมถะก็คือลมหายใจเข้าออก มีความรู้สึกลมหายใจเข้าออกอยู่ในโพรงฮูดังเฮานี่ แล้วก็อาการปีติก็เกิดขึ้น ความรู้แจ้งเห็นจริง คำว่าวิปัสสนา มันสิรู้อารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของเอง เอิ้นว่าวิปัสสนา รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในความรู้สึกของเจ้าของ ว่าในขณะนี้เฮาเป็นผู้ทรงฌานอยู่ เฮาเป็นผู้มีสมาธิตั้งมั่นแล้ว เฮาบ่ไปคิดถึงสิ่งใดนี่เอง ถ้าเมื่อใดที่เฮาไปคิดถึงสิ่งอื่น ในขณะที่ปฏิบัติอยู่นี่ บ่ว่าสิเป็นการนั่ง นั่งท่าใดก็ได้เด้อ อย่าไปติดชินในรูปแบบที่ได้ยินได้ฟังมาทั้งเบิด การนั่งสมาธิว่า บ่แม่นแต่นั่งหลับตา นั่งหย่อนขาก็ได้ นั่งเหยียดซอยก็ได้ นั่งเก้าอี้ก็ได้ นั่งทะเนิงก็ได้เด้อ มืนตาก็ได้ หลับตาก็ได้ ข้อยอยากให้มืนตาซะด้วยซ้ำไป หลับตาก็ให้มีบ้างนิดหน่อย บ่ต้องให้มีหลาย นั่นแหละ แต่